เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้เนี่ย
มาเต็มมากมาเต็มมาก
จำจำได้ไหมฮะว่าในคอนเสิร์ตเป็นผมไป feat กับต้อนในฝากเลี้ยงก่อนแล้วผมร้องเดี่ยวจังหวะหัวใจเมื่อกี้ผมตั้งใจจะร้องเดี่ยวฝากเลี้ยงแล้วให้ต้อนมา feat จังหวะหัวใจแต่ต้อนไม่ยอมมานะฮะ เอาไหมลองสักนิดไหม
พอละเห็นพี่มาเต็มขนาดนี้ผมก็ ผมพอก่อนพักก่อนนะฮะตะกี้หลับตานึกว่าตัวเองนั่งอยู่ใน Impact Arena ยังไม่ได้ดูภาพเลยนะเปิดขึ้นมาตกใจโอ้โห
เฮ้ยมันต้องให้คุ้มราคาบัตรถูกไหมฮะ
มาเต็มจริงๆนะฮะ พี่ ตะกี้นี่ใครโดนพี่เขาบังคับให้ยืนฮะ โอ้ผมผมเห็นแล้วผมสงสารแทนนะฮะ
เดี๋ยวกัน
พี่
เฮ้ยไม่คือในในในความรักเนี่ยมันต้องมีการกระทำอะไรที่บางทีเราอาจจะไม่ได้เต็มใจแต่ว่าทำแล้วมันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจว่าเขาเป็นแฟนคลับพี่แต่ว่า พี่จะให้เขาทำอะไรให้เขากิ้งเขาก็กิ้งให้พี่ได้
<laughs> กิ้งเลยเหรอ
แต่ว่าเนี่ยมันยืนบนเรือนี่มันไขข้อก็ไม่ค่อยดี มันโค้งเคงโค้งเคงสงสารเขา
เมื่อเมื่อกี้ร้องเพลงช้าอยู่ไง แล้วมีจังหวะทำไม
ต้องถ่ายเทน้ำหนักให้ให้ดีเลยนะฮะโอ้โหตะกี้ผมเห็นตอนที่พี่ที่เขาเขียนเนื้อมาให้ใช่ไหม
เหมือนจะลง ครับผม
พิมพ์มาด้วยนะฮะท่าทางทีหลังเขียนตัวใหญ่ๆตัวบรรจงเต็มสองบรรทัดก็ดีนะครับผม มองเห็นนะครับเพราะเพราะ
ไม่เดี๋ยวมันลายแผ่นเดี๋ยวมันหลายแผ่นมันเปลืองกระดาษ
พอเห็น พอเห็นหลายคนไงรู้ป่ะ
เออ
ยิงคุยกับอืมจะยกสูงก็ได้ไอเขาต้องยกต่ำๆผมเห็นแล้ว โอ้โห สุดยอดเลยฮะ
เฮ้ย ไปล้ออะไรเขาเนี่ย
ไม่ได้หรอก็อาจจะแบบเมื่อยมือไงยืดเส้นบริหาร แล้วขยับแว่นนิดนึงขยับแว่นขยับ พอแว่นมีแบบสองเลนแบบว่า แบบอ่านหนังสืออันหนึ่ง
เดี๋ยว สองเลนเลยเหรอ
แบบสองเลนไง
สองเลนนี่คืออะไรครับ
เอาไว้อ่านหนังสือด้วยอันหนึ่ง
เอาเหรอเหรอจริงเหรอเฮ้ยเรายังไม่รู้จักแว่นแบบนี้เลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ พี่พี่อยากรู้จักพี่ถามคนข้างหน้า มีหมดทุกคน อ่ะ เมื่อกี้นี้เขาบังคับเขาบังคับใช่ไหมฮะบังคับให้ลุกใช่ไหมฮะ ไม่บังคับเหรอฮะ
ไม่บังคับเต็มใจถูกไหมฮะ แค่กลับไปบ้านแล้วก็อืมคุณเหนื่อยเหลือเกิน
เพลงต่อไปจะไม่มีการบังคับกันนะฮะ อ่าเป็นเพลงที่เราจะมาร้องด้วยกันแล้วนะครับ หมดแล้วใช่ไหม
นี่ครับเหงื่อไหลย้อยเรียบร้อยแล้ว
เพลงสุดท้ายแล้วนะครับผม นะฮะ ฉะนั้นนะครับ
ช่วงช่วงรอคู่กันมีน้อยฮะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยถูกกันนะฮะ
ตั้งใจดี ครับผม
คือจะให้มาร้องด้วยกันทีนี้แบบคิดหนักมากฮะ หนึ่ง
อ่าฉะนั้นตั้งตั้งใจนะฮะตั้งใจให้ดีนะฮะใครที่ร้องได้ช่วยกันร้องเพราะว่ามันจะเร็วมากครับเวลามันจะผ่านไปปุ๊บ เพราะเราจะตัดเหลือแค่ครึ่งเพลงแรก อ่าเราล้อเล่นเพลงนี้ก็ ครั้งแรกนะ
ครั้งแรกที่ร้องด้วยกันเพิ่งซ้อมกันเมื่อกี้นะครับเพราะว่าเพิ่งมาเจอกันวันนี้นะฮะ
ครับผม หลายคนคงได้ยินแง้มๆแว่วๆแล้วคือตอนนี้
ได้ยินหรือเปล่าครับเมื่อกี้ตอนอยู่ข้างนอกผมไม่ได้ยินเออโอเคยังเซอร์ไพรส์อยู่ใช่ไหมครับ
เชื่อเชื่อได้ตั้งแต่ไม่ใช่แฟนคลับพี่นัทแล้ว แหมกล้ากล้ากล้า เชื่อไม่ค่อยได้ฝั่งนี้เชื่อไม่ค่อยได้สู้ฝั่งนี้ไม่ได้เนอะเออ
เอ้
เอาละเล่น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 
ย
วันนี้ทุกคนน่ารักมากวันนี้ทุกคนน่ารักมาก
เดี๋ยวก่อนปกติปกติเขาเอาใจดีอย่างนี้หรือเปล่าครับ
นะ ไม่ครับ
ไม่ <laughs> ใส่หัวกันหมดเลยดูดิ
เสมอต้นเสมอปลายไง
<laughs>
รักรักยังไงก็รักอย่างนั้น
อ๋อ
อ่ะ มาเลยมาเลยมาเลยครับพี่ music
รู้หรือยังรู้หรือยัง
กรีดนี่ชอบหรือกรีดนี่ไล่
โอ้ แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
แต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง จากคนที่เคยปิดหัวใจ ให้รักเธอง่ายได้
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร
ไหนก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด ว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป ขอให้ในใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่
เธอ
โอ้โอ้ พี่ขานจะเวียงครับพี่ขานจะเวียงครับผม
แปลกแต่จริง
อ่ะ
สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน คงเป็นเพราะฟ้าข้างบนหรือใคร ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ ให้รักเป็นสักทีบอกตรง
ตรงตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอ
คิดกับฉันว่ายังไง ครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ ครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร โอ้ โอ้ แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันไม่ต้อง
โยกซ้าย โยกขวาอ่ะโยกซ้ายโยกขวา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 
ที่มันรัก เป็นครั้งแรกที่ไม่สน
จะ
แค่ได้รักเธอต่อไป
รักเธอต่อไป
เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้
เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร เพราะแค่ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ที่ฉันมีต่อเธอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เข้าคอน